พี่พี่ถ่ายเยอะถ่ายเยอะครับเป็นไงบ้างครับ รู้สึกไงบ้าง รู้สึกไงบ้าง วันนี้ที่
ดีใจมากเลยค่ะ
เอ่อไปไปไปติดอยู่ตั้งแต่วันไหนฮะ
สี่
สิบสี่ค่ะ
ตั้งวันที่สิบสี่
สิบสี่
แล้วแล้วมันมันยังไงพี่หลงหรืออะไรยังไงฮะ
หลงค่ะ
หลงอ่ะ
หลงใช่ไหมโอ้แล้วค้างนี่ติดอยู่ในป่ากี่คืน
สามคืน
คืนค่ะ
สามคืน อาหารเราพอไหมอะไรไหม
มีนิดหน่อยค่ะ
มีนิดหน่อยนะ แล้วรู้สึกไงที่หัวหน้าเขาไปเจอ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจสุด
เหรออืมครับแล้วเราเราเดินไปที่ไหนอะไรยังไงมันถึงไปหลง
ไปเคยูแคมป์อะ
ๆเราไป KU Camp
อ๋อไปที่ KU Camp
แล้วขาขากลับมันหาทางกลับไม่เจอค่ะ
อ๋อเราเดินจาก KU Camp ไปเหรอ
ไม่ไม่เดิน
แยกจาก
มันมีแยกไปน้ำตกกับแยก KU Camp เราก็เดินไปทาง
อ่า
KU Camp แต่ว่าทางที่เราไปมันคงผิดนะคะ เราเลยหาทางกลับไม่ได้
ตั้งใจจะไปที่ทอทิพย์หรือยังไง
ตั้งใจจะไปที่ KU Camp
ไปที่ยูอ๋อไป KU Camp แต่พัดหลงไปนะ เออสามกี่คืนนะฮะ
สามคืนค่ะ
สามคืนสามคืน อยากจะฝากอะไรไปยังทางเจ้าหน้าที่เขาบ้างครับ วันนี้
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกๆคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ปลอดภัยก็โอเคแล้วครับครับ
ขอบพระคุณมากเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้เขาไปตรวจตรวจเอ่อสุขภาพหน่อยนะว่าตรวจตรวจเชื้อตรวจอะไรนิดหนึ่งเพราะว่าที่นี่เขาจะมีมีเชื้ออยู่ถ้าเขาเป็นอะไรปั๊บมันมียาอยู่ในป่าก็เดี๋ยวตรวจปั๊บแล้วก็ก็กลับมา เดี๋ยวญาติตามไปนู่นก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวให้ให้มานอนที่นี่ เดี๋ยวได้เตรียมสัมภาระมานะ ก็
เดี๋ยวกลับมานอนที่นี่ก่อน
เดี๋ยวกลับมานอนนี่ เพราะว่าต้องเดี๋ยวว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าที่นี่ก็ได้นะปลอดภัยแล้ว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 
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับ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 ปลอดภัยแล้วครับไปไป
เดี๋ยวเปิดใบตรวจก่อนนะ
อ่ะไปตรวจก่อน
ตามไป
ตาม
ไปเจอที่จุดไหนฮะนะ
จุดเอ่อเลยเอ่อขุนกระเวนขึ้นมา
อืม
ขุนกระเวนที่มันเป็นจุดเอ่อที่จระเข้อาศัยอยู่อะนะแต่เขานอนอยู่ตรงตะกอนทราย
อ๋อ อืม
ก็ถือว่าก็โชคดีที่เขาเขาตัดสินใจว่าเขาจะหยุดตรงนั้น
อืม
เขาไม่เดินต่อ ถ้าเขาเดินต่อเนี่ยเขาก็สภาพก็คงไม่อย่างนี้ อยู่ในป่าสามคืน
อืม อยู่ติดริมน้ำไหมฮะ
ติดอยู่อยู่อยู่ตะกอนทรายเลยอยู่กลางแม่น้ำเลยใช่ใช่
ตะกอนทรายแม่น้ำเลยนะอ๋ออันนี้ชุดลาดตระเวนเราเดินไปเจอหรือว่าฮอบินไปเจอ
ก็ เอ่อชุดลาดตระเวนเนี่ยเดินไปเกือบถึงแล้ว
อืม
อ่าเดินตั้งแต่เมื่อวานกับกับวันนี้
อ่า
เกือบถึงจุดที่เขาอยู่ประมาณอีกกิโลเดียว
ครับ
นะครับ แต่ว่ากิโลหนึ่งเขาเดินก็ไกล แต่จุดเนี้ยฮอมันเจอปั๊บเนี่ยเขาก็ถือว่า
อ่า
แต่สภาพที่เขานอนเนี่ยเอ่อมันเป็นแบบแบบเป็นโพรงไม้เข้าไป แล้วก็สงสารเหมือนกัน
อืม
เมื่อคืนก็บอกไม่ได้นอนเลยฝนตกทั้งคืนนะ
อืม อืม ห่างจากจุดที่เขาไปทีแรกไหม
เออเขาเดินลงจากปักเอ่อโป่งหมูผากล้วยไม้
อืม
แล้วก็เดินผ่านเคยูแคมป์
อืม
พอเขาเข้าป่าไผ่เขาบอกเขาเขาจับทิศทางไม่ถูกเลยว่า
อืม
ที่เหนือที่ใต้จะเดินทวนน้ำหรือเดินตามน้ำดี
อืม
ก็ก็เดินไปสักพักหนึ่งก็ก็เอ่อดูแล้วเขาเขาเขาบอกว่าเขาตัดสินใจว่าเขาอยู่กับที่
ครับ
แล้วเขาหวังอย่างเดียวว่าเจ้าหน้าที่คงมาเจอเขา
อืม
ครับ แต่ก็อยู่ตั้งแต่วันคืนวันที่สิบสี่
ครับ
สิบห้าแล้วก็สิบหกก็ถือว่าเขาก็เขาก็ใช้ใช้ชีวิตได้ดี
อืม
แล้วก็อยู่ได้ถือตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีสำหรับเขาแล้วครับ
อืม
ตอนที่หัวหน้าเจอเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้เขาเขาก็แบบเหมือนเหมือนอะไรที่เขาบอกว่าเขาเขาคิดเลยนะเขาคิดถึงผมเขาคิดถึงเอ่อผบตะวัน
อืม
เขาบอกว่าจุดเนี้ยเขานึกถึงผบตะวันนะครับที่ฮอตกนะครับแบ็คฮอกแล้วก็เขานึกถึงเขานึกถึงผม
อืม
แล้วก็บอกว่าเออเขาไม่รู้จะคิดถึงใครแล้วก็บอกว่าสิ่งที่จะช่วยก็ได้ แล้วก็เจ้าที่ลาดตระเวน ที่เขาคิดว่าเจ้าที่ลาดตระเวนเนี่ยกับหัวหน้าวิญญาณต้องมาเจอเขา
อืม อืม
เขาคิด
การลงไปนี่เราต้องโรยตัวลงไปหรือยังไงฮะ
อ่าต้องโดดต้องโดดลงไปครับโดดไป
อ๋อฮอปฮอปแล้วโดดลงไป
ครับฮอปแล้วโดดลงนะครับ ตอนตอนเพราะว่าฮอ
อืม แล้วก็ไปทำลานฮอหรือไงฮะ
อ่าเราไปทำลานหอเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นป่าเขาเรียกตะไคร่น้ำ
อืม
ไคร่น้ำเนี่ยก็เป็นไม้ที่สูงประมาณสัก ประมาณเบสใบพัดเนี่ยประมาณสักสองเมตรกว่า
อ๋อ
พอก็จะฮอปแล้วให้เราโดดลง
อืม
แล้วเราก็เอามีดลงไปแล้วก็เจ้าที่มาช่วยถาง
อืม
พอไปถึงตรงนั้นก็ไปเห็นสภาพเขาก็ค่อนข้างจะแย่นะแต่วันนี้ก็โอเคแล้วล่ะ
ครับ
เราเห็นเขาแล้วเขาช่วยเขาปลอดภัยเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เรา
จุด
ภูมิใจและดีใจ
จุดที่เราเจอเขาพิกัดมันคืออะไรครับพื้นที่หรือบ้านอะไร
จุดนั้นเขาเรียกขุนกระเวนนะครับเป็นจุดที่จุดหนึ่งที่จระเข้น้ำจืดอาศัยอยู่
อืม อ่า
นะครับก็ก็แหล่งนั้นก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเสือโคร่งกระทิงช้าง
ครับ
แล้วก็จระเข้น้ำจืดนะครับจุดนั้นก็เป็นจุดอันตรายจุดหนึ่งเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่เขาเองเขาก็ได้ก่อกองไฟไว้
ครับ
นะครับเขาอาศัยกองไฟนั่นแหละ
อืม
นะครับ
อยู่ใกล้ทับชุมเห็ดไหมหรือไกลไปอีก
ขุนกระเวนและซับชุมเห็ดอยู่ระหว่างกันเลยนะครับพอพอขุนกระเวนอีกนิดคุ้งนั้นก็คุ้งขวามือประมาณสักสองร้อยเมตรก็ซับชุมเห็ดแล้วก็ไปขุนกระเวน
อ๋ออยู่ระหว่างกันนะ อืม ครับ
นะครับ ตรงนั้นเองที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าครับ
โอเค
ส่วนของนิติวิทยาศาสตร์ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของตรวจสอบว่าสาเหตุการตายของช้างตัวนี้เกิดจากสาเหตุใด